ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ลิเวอร์พูลทรุดหนักเกร็ดและสถิติย่ำแย่หลังพ่าย พี เอส วี ยับคาบ้าน ลิเวอร์พูลแพ้ พี เอส วี หนึ่งต่อสี่ ในแชมเปี้ยนลีกส่งผลให้เกิดสถิติเลวร้ายหลายอย่าง ทั้งการแพ้ขาด สาม นัดติดครั้งแรกตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าสาม ฟอร์มรวมแพ้ เก้า จาก สิบสอง นัด และโดนยิง สี่ ลูกที่แอนฟิลด์เป็นครั้งที่สองในประวัติศาสตร์ ขณะที่ฟานไดจ์ทำเสียจุดโทษซีซั่นนี้เป็นครั้งที่สาม ลิเวอร์พูลยังมีผลงานที่ย่ำแย่อย่างต่อเนื่องหลังจากล่าสุดแพ้ พี เอส วี ไฮโฮเฟน หนึ่งต่อสี่ คารังแอนฟิลด์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟส ซึ่งมันก็ทำให้เกิดเกร็ดและสถิติแย่ๆบางอย่างตามมาทันที แพ้ขาดอีกครั้ง อย่างที่รู้กันดีว่าก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้และนอตติงแฮมฟอเรสต์ด้วยสกอร์ ศูนย์ต่อสาม มาทั้งสองนัด ซึ่งเมื่อนับรวมกับเกมล่าสุดเข้าไปด้วย มันก็เท่ากับว่านี่เป็นหนแรกนับตั้งแต่เดือนธันวาคมปี หนึ่งเก้าห้าสาม ที่พวกเขาแพ้คู่แข่งด้วยผลต่างอย่างต่ำสามลูก เป็นจำนวน สาม เกมติดต่อกันในทุกรายการเป็นอย่างน้อย ครั้งนั้นลิเวอร์พูลแพ้ด้วยผลต่างเยอะขนาดนั้น สี่ นัดติด ซึ่งเกิดขึ้นในเกมดิวิชั่นหนึ่งหรือลีกสูงสุดทั้งหมด ประกอบด้วยการแพ้แบล็กพูล สองต่อห้า คาบ้าน ออกไปพ่ายพอร์ตมัธ หนึ่งต่อห้า กลับจากการเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยสกอร์ หนึ่งต่อห้า และออกไปแพ้เวสต์บรอมวิชอัลเบียน สองต่อห้า โดยสุดท้ายฤดูกาลนั้นหงส์แดงจบด้วยการเป็นอันดับ ยี่สิบสอง ของลีก หรือก็คืออันดับสุดท้ายของตารางคะแนนและต้องตกชั้น ฟอร์มเป๋หนัก หากนับรวมการลงเล่น สิบสอง นัดหลังสุดของทุกรายการมันก็เท่ากับว่าทีมของอาร์เนอร์ สล็อตปราชัยไปถึง เก้า นัด ทำให้นี่นับเป็นการแพ้มากที่สุดภายในกรอบการลงเล่น สิบสอง เกมของลิเวอร์พูล นับตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกายนปี หนึ่งเก้าห้าสาม จนถึงเดือนมกราคมปี หนึ่งเก้าห้าสี่ โดยครั้งนั้นพวกเขาก็แพ้ เก้า เกมในช่วง สิบสอง นัดเช่นกัน รั่วหนักครั้งที่สอง ตลอดประวัติศาสตร์การเล่นเกมทั่วยุโรปของลิเวอร์พูลนี่ถือเป็นนัดที่สอง ที่พวกเขาโดนคู่แข่งบุกมายิงถึงแอนฟิลด์อย่างน้อย สี่ ลูก โดยครั้งแรกเกิดขึ้นในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย นัดแรกของฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ที่แพ้เรอัลมาดริด สองต่อห้า ฟานไดจ์ทำเสียจุดโทษไม่เลิก เชื่อหรือไม่ว่านี่นับเป็นครั้งที่สามของฤดูกาลนี้เข้าไปแล้วที่เฟอร์กิลฟานไดจ์กองหลังกัปตันทีมลิเวอร์พูลทำให้ทีมเสียลูกจุดโทษ ซึ่งหากนับเฉพาะบรรดานักเตะที่มาจากทุกทีมในพรีเมียร์ลีกด้วยกันแล้วนั้น มันก็ไม่มีคนไหนอีกแล้วที่ทำให้ต้นสังกัดเสียจุดโทษมากไปกว่าเจ้าตัว อาร์เนอร์ สล็อตอาจถูกปลดในสัปดาห์นี้หากผลงานของลิเวอร์พูลยังคงย่ำแย่ ที่มาทอล์กสปอร์ต อาร์เซนอลเข้าร่วมวงแข่งขันเซ็นสัญญาไมเคิลโอลิเซ่ปีกความเร็วสูงของบาเยิร์น มิวนิกซึ่งอยู่ในเรดาร์ของลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วย ที่มาคอร์ตออฟไซด์ แมนเชสเตอร์ซิตี้เข้าร่วมศึกชิงตัวอองตวนเซเมนโยของบอร์นมัธโดยพร้อมจ่ายค่าฉีกสัญญา หกสิบห้า ล้านปอนด์ในเดือนมกราคมเพื่อแบ่งภาระทำประตูจากเออร์ลิงฮาแลนด์แย่งคู่แข่งอย่างแมนยูลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลที่มาทอล์กสปอร์ต โดนย่ำที่แอนฟิลด์หนัก เคอร์ติสโจนดาวเตะลิเวอร์พูลกระตุ้นเหล่าเพื่อนร่วมทีมว่าต้องเล่นกันดุดันให้มากขึ้น โดยเฉพาะเวลาได้เล่นในแอนฟิลด์หลังจากล่าสุดแพ้ พี เอส วี ไฮโอเฟน หนึ่งต่อสี่ ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีก โจนเผยว่ามันต้องเริ่มจากการที่เราต้องลงไปเล่น โดยที่กล้าทำบางอย่างให้สมกับเป็นลูกผู้ชาย ต้องอยากเข้าสกัดใครสักคนและกัดไม่ปล่อย แน่นอนว่ามันไม่ใช่ว่าเราเข้าบอลแบบหน่อมแนมไปซะทุกครั้งแต่ตอนนี้เราต้องลงไปกล้าเข้าสกัดแบบหนักๆบ้าง ที่ผมพูดไปเมื่อกี้น่ะมันรวมถึงตัวผมเองด้วย ผมไม่ได้จะโทษแต่คนอื่นว่าต้องเข้าสกัดแบบหนักๆบ้าง เพราะผมเองก็ต้องทำแบบนั้นให้ได้เช่นกัน เพื่อนร่วมทีมบางคนมองมาที่ผมแล้วเหมือนกับจะพูดว่าไปอัดใครสักคนเช่นกัน มันเป็นหน้าที่ของผมกับทุกคนในทีมที่ต้องไม่ทำตัวหน่อมแนมเวลาคู่แข่งมาเยือนเรา รวมถึงต้องไม่ปล่อยให้คู่แข่งมีความคิดประมาณว่าเราจะบุกมาชนะที่นี่ได้แน่ๆ เราจะยิงได้ สอง สาม หรือ สี่ ลูก เราต้องทำให้พวกนั้นรู้สึกไม่ดีกับการมาเล่นที่นี่ สนามแห่งนี้เคยเป็นสนามที่หลายทีมไม่อยากมาเหยียบเพราะแฟนบอลของพวกเรากดดันคู่แข่งได้ดี เพราะเราเล่นงานพวกเขาได้ เพราะเราไล่กดดันคู่แข่งได้ดุดันจนเหมือนเป็นหมาที่ไล่งับชาวบ้าน จากนั้นเราก็แย่งบอลมาครองและเล่นตามเกมของเราได้ อย่างไรก็ตามตอนนี้เราแทบจะเล่นตามเกมของตัวเองไม่ได้ด้วยซ้ำแน่นอนว่าบางจังหวะเราเล่นกันได้ดีแต่ผมคิดว่าตอนที่ไม่ได้ครองบอลนะเราทำกันได้แย่ผมคิดว่านั่นเป็นจุดที่เราต้องเปลี่ยนให้ได้ ผมเองก็ไม่สามารถให้คำตอบที่ชัดเจนได้ผมก็เป็นเหมือนกับคนอื่นๆนั่นแหละถ้าให้พูดกันตามตรงแล้วผมก็ต้องยอมรับความผิดพลาดผมยังหาคำพูดที่เหมาะสมไม่เจอด้วยซ้ำสำหรับผมมันก้าวข้ามความโกรธกับความเศร้าไปแล้วตอนนี้ผมมาถึงจุดที่หาคำพูดไม่ถูก มันหาคำพูดที่เหมาะสมไม่เจอเลยผมลงเล่นให้ทีมทั้งในฐานะนักเตะคนหนึ่งรวมถึงฐานะแฟนตัวยงของทีมและผมก็ต้องมาเห็นภาพอะไรแบบนี้ผมไม่ได้เห็นทีมเล่นได้แย่แบบนี้หรือมีผลการแข่งขันที่เลวร้ายระดับนี้มานานแล้วแต่เราก็ยังต้องเล่นเพื่อตราสโมสรของเรา ดังนั้นจนกว่าตราสโมสรนี้จะจางหายไปแล้วนะเราก็จะสู้อย่างเต็มที่ไปตลอดและจะพยายามทำให้ทีมกลับมาอยู่ในจุดที่ควรจะเป็นให้ได้รวมถึงแสดงให้เห็นว่าทำไมลิเวอร์พูลถึงเป็นทีมที่ดีที่สุดของโลกแต่ตอนนี้เราก็ต้องยอมรับว่าเราเล่นได้ห่วยแตกโคตรๆและมันจำเป็นต้องมีการเปลี่ยนแปลง โพลีมาร์เก็ตสปอร์ตรายงานว่าณตอนนี้อาร์เนอร์มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะถูกสโมสรลิเวอร์พูลไล่ออกตำแหน่งผู้จัดการทีม อัตราต่อรองแบบถูกกฎหมายในอังกฤษเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่าในช่วง สิบสอง ชั่วโมงที่ผ่านมาและดูเหมือนว่าจะเพิ่มมากขึ้นอีกหลังจากนี้นะครับ บีนี่แมนสปอร์ตรายงานว่าไรอันกราเฟนแบกยืนยันตอนนี้ผู้เล่นลิเวอร์พูลอยู่ในอารมณ์แห่งความโกรธมากกว่าความผิดหวัง หลังจากที่พวกเขาพ่ายแพ้ต่อ พี เอส วี ไฮโอเฟนคาบ้าน สี่ต่อหนึ่ง ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาผมบอกได้ว่าตอนนี้เราทุกคนกำลังอยู่ในอารมณ์ที่โกรธและเจ็บใจอย่างมากจริงๆ ในครึ่งแรกเราเล่นฟุตบอลได้ดีและสร้างโอกาสได้มากมาย แต่เราหวังว่าในครึ่งเวลาหลังเราจะทำได้ดีมากขึ้น และสามารถทำประตูได้มากขึ้น ผมรู้ว่าเราเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมและเรามีคุณภาพมากแค่ไหน แต่เราจำเป็นต้องเล่นเกมรับให้ได้ดีที่สุดด้วยเช่นกัน เราต้องทำได้ดีกว่านี้ให้มากแล้ว มันเป็นเรื่องยากที่จะหาคำพูดมาอธิบายสถานการณ์นี้ เรากำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบากมากที่สุด แต่เรารู้ดีว่าในเวลาแบบนี้เราต้องมีความสามัคคีกันให้มากที่สุดเช่นกัน แอนฟิลด์ อีดิชั่น รายงานว่าแน่นอนว่าเราแฟนบอลสโมสรลิเวอร์พูลต่างจะรู้สึกขอบคุณสำหรับฤดูกาลที่แล้วที่สามารถพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ แต่ตอนนี้มันคงต้องจบลงแค่นี้จริงๆ ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลไม่ควรพาทีมแพ้ เก้า จาก สิบสอง เกมได้ ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลไม่ควรให้ทีมของเขาเสีย สี่ ประตูให้กับ พี เอส วี ไฮโอเฟน ที่แอนฟิลด์หรือ สาม ประตูให้กับ นอตติงแฮม ฟอเรสต์ ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลไม่ควรพาทีมอยู่ในอันดับที่ สิบสอง ในตอนนี้ได้ และทางผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลไม่ควรปล่อยให้คู่แข่งมาทำร้ายจิตใจ และเหยียบย่ำหัวใจของแฟนบอลในสนามแอนฟิลด์ต่อหน้าต่อตาถึงสองครั้งซ้อนได้แบบนี้ ไม่มีสัญญาณใดๆเลยที่บ่งบอกว่าอาร์เนอร์จะสามารถพลิกสถานการณ์กลับมาได้ เท่าที่เห็นมันมีแต่จะแย่ลงเรื่อยๆจากนี้ เราคือสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลและคุณควรทำให้สโมสรนี้มีค่ามากกว่าทำให้คู่แข่งเหยียบย่ำเราได้ง่ายๆแบบนี้ เกรก อีแวนจากเดลติกฟุตบอลรายงานว่าเมื่อสนามแอนฟิลด์ไม่ใช่ของแฟนบอลลิเวอร์พูลอีกต่อไปลิเวอร์พูลต้องอับอายขายหน้ามากจนกระทั่งแฟนบอลของทีม พี เอส วี ไฮโอเฟนที่เดินทางมาเชียร์ทีมของพวกเขาเริ่มตะโกนว่ามองโลกในแง่ดีไว้เสมอนะในช่วงท้ายเกมในช่วงเวลาที่ยากลำบากแบบนี้บ้านหลังใหญ่ของลิเวอร์พูลมักจะกลายเป็นป้อมปราการแก่พวกเขาได้เสมอ แต่ในตอนนี้ทีมต่างๆกำลังมาที่นี่เหมือนเป็นสวนสนุกในสุดสัปดาห์ของพวกเขาทั้งในพรีเมียร์ลีกและในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและดูเหมือนจะเป็นเรื่องง่ายในการมาเยือนที่สนามแห่งนี้นับเป็นครั้งที่สองในช่วงเวลา ห้า วันที่ลิเวอร์พูลเสีย สาม ประตูและพ่ายแพ้ในสนามที่ขึ้นชื่อว่าน่ากลัวและแข็งแกร่งที่สุดอีกหนึ่งในสนามของค่ำคืนแห่งยุโรปแต่ตอนนี้พวกเขาเสียประตูมากกว่า สาม ประตูใน สาม เกมหลังสุดทั้งเหย้าและเยือนเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ปฏิเสธไม่ได้อีกต่อไปแล้วว่านี่คือวิกฤตของลิเวอร์พูลที่กำลังทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆโดยไม่มีทางออกที่ชัดเจนและตอนนี้สถานการณ์กำลังพังทลายลงเรื่อยๆและแม้ขนาดที่เป็นที่หลบภัยที่ดีที่สุดในตอนนี้ของพวกเขามันยังไม่สามารถช่วยเหลือและทำให้พวกเขารอดพ้นจากความย่ำแย่เช่นนี้ได้เลยนี่ก็ขาลงฟานไดขึ้นแท่นแข้ง อี พี แอล ทำเสียจุดโทษมากสุดเฟอร์กิล ฟานไดกลายเป็นนักเตะที่ทำเสียจุดโทษมากที่สุดในบรรดานักเตะพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้หลังจากเสียจุดโทษไปแบบชวนงงในเกมที่ลิเวอร์พูลพบกับ พี เอส วี ฟานไดจ์ถูกลงโทษว่าเจตนาทำแฮนด์บอลตั้งแต่ ห้า นาทีแรกของเกมแชมเปี้ยนลีกที่แอนฟิลด์กับทีมจากเนเธอร์แลนด์ กองหลังลิเวอร์พูลกระโดดป้องกันลูกเปิดและก่อนจะเอามือปัดบอลด้วยที่ลอยเหนือศีรษะ ฟานไดจ์ประท้วงโดยอ้างว่าเขาถูกทำฟาวล์แต่ วี เอ อาร์ ยืนยันการตัดสินให้จุดโทษและอีวานเปเรซิชสังหารจุดโทษที่ยิงเข้าไปทำให้ พี เอส วี ขึ้นนำอย่างเหนือความคาดหมาย หนึ่งต่อศูนย์ นี่เป็นจุดโทษครั้งที่สามที่ดาวเตะวัย สามสิบสี่ ปีเสียในฤดูกาลนี้ซึ่งมากที่สุดในบรรดานักเตะพรีเมียร์ลีกจากรายงานของออปตา ก่อนหน้านี้ฟานไดจ์เคยทำเสียจุดโทษในเกมที่ลิเวอร์พูลพ่ายแพ้ต่อคริสตัลพาเลซในศึกคอมมิวนิตี้ชิลด์เมื่อเดือนสิงหาคม จากนั้นเขาฟาวล์ดังโก้ออตตาร่าในเกมที่หงส์แดงแพ้เบรนท์ฟอร์ด สามต่อสอง เมื่อเดือนตุลาคม โดยที่ วี เอ อาร์ เข้ามาแทรกแซงและระบุว่าการเข้าสกัดดังกล่าวเกิดขึ้นภายในกรอบเขตโทษ โดยในตอนแรกผู้ตัดสินเป่าเป็นแค่ฟรีคิก หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ